สวัสดีครับ ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี้พามาดูรูปหล่อนะพระกิ่งนะครับ ไม่ชัดเป็นอะไร พระกริ่งปวเรศนะครับ พระกริ่งปวเรศเป็น ทำไมไม่โฟกัสครับ นี่นะเดี๋ยวดูกล่องก่อนกล่องฝาหลุดแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะครับ พระกริ่งปวเรศ รุ่นราชามหาลาภนะครับ ออกวัดบวรโดยตรงเลยครับวัดบวรนิเวศเลยนะครับปี2556นี่พร้อมกล่องเดิมเลย แต่กล่องเคี้ยวหักซะแล้วนะครับ นี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ